สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้เราก็ยังลุ้นว่าจะให้ยืนเหนือ 1,200 ได้ให้ได้นะคะ โดยเปิดตลาดที่บริเวณ 1,197 เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ระหว่าง 1,195 ถึง 1,201 นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าอยู่นะคะที่ระดับ 89.3 นะคะ ราคาทองคำก็ยังเป็นลักษณะของการ sideway down เนื่องจากปัจจัยที่กดดันก็คือดอลลาร์ที่แข็งค่าแล้วก็ราคาน้ำมันที่ยังร่วงลงต่อนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ผลการประชุม BOJ ของญี่ปุ่นนะคะ คงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะฉีดเงินเพิ่ม 80 ล้านล้านเยนนะคะต่อปี พร้อมที่แล้วก็ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นยืนยันว่าบรรลุเป้าหมายจะคาดว่าจะบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 2% ในปี 2015 นะคะ ส่วนทางด้านยูโรโซนนะคะ ก็ประกาศห้ามลงทุนในไครเมีย เพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซีย สำหรับในคืนวันนี้นะคะ ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐประกาศนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยทำ lower high นะคะ จุดสูงสุดเนี่ยลงมาเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆ ก็ยังอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลง ถ้าหากว่าอ่อนตัวลงมาที่บริเวณ 1,185 1,180 เนี่ย ก็มองว่ายังเป็นจังหวะที่อาจจะดีดกลับได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แนวรับ 1,185 แล้วก็ถัดมา 1,180 แนวต้าน 1,200 แล้วก็ 1,212 นะคะ ให้ trading ในกรอบสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ